อย่างอย่างเจ้าของคำถามเนี่ยคือโอเคเข้าใจความรู้สึกของของของพี่เขาครับ ถึงขั้นถึงบอกว่าเนี่ยขอแนะนำว่าทำยังไงกรรมจะไม่ไปตามไปชาติหน้าอันเนี้ยคือหนึ่ง วิธีเลย
รู้ทัน
ครับ
มโนกรรมในใจของเราก่อนเลย
ครับ
มันไม่ใช่กรรมที่ว่าเรา ที่เขาทำกับเราหรือพูดกับเราอย่างเดียวนะมันมีมโนกรรมจากเราก่อนด้วย กรรมคนอื่นก็ช่างเขา แต่มโนกรรมของเราที่ผุดขึ้นมามีความโกรธ โกรธขึ้นมาแล้วไม่รู้ทันความโกรธนั้นจะนำเราไป พูดไปทำ
ครับ
ในสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
แม้แต่ระงับการพูดการทำ แต่มันยังคิดอยู่นะก็เป็นมโนกรรมที่ไม่ดี
มีวิบากอาจารย์
วิบากทันที
ครับ
ทุกข์เลย ทุกข์ใจเองเลยทันทีเลยมโนกรรมเนี่ยนะมันส่งส่งผลทันทีเลย นะ แล้วถ้า มโนกรรม เกิดขึ้นมา จนมันอัดอั้น มันก็ต้องออกทางพูด ออกทางกายกรรมทางวจีกรรม สรุปแล้วก็คือเป็นวงจรอุบาท
ครับ
แต่ถ้า มีความโกรธผุดขึ้นมารู้ทันเนี่ยนะไอ้ความคิดแย่ๆก็จะ หยุดลง แล้วที่เคยพูดไปแล้วคือ ทุกครั้งที่มีมโนกรรมเกิดขึ้น ย่อมมันย่อมมีผลเสมอ
ครับ
อย่าคิดว่าแค่คิดอยู่ในใจแล้วมัน มันไม่มีผล มีผลทันที
ครับ
มีผลต่อคุณภาพของจิตของเราเอง แล้วก็ส่งผลถึงบุคลิกของเราด้วย เราอาจจะไม่ทันสังเกต คนขี้บ่นเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่า เกิดมาแล้วก็บ่นนะ
อืม
<laughs> มันไม่ใช่ออกจากท้องแม่มาก็บ่นบ่นบ่นนะไม่ใช่
ทำได้เก่งไม่ใช่
ไม่ใช่ มาหัดบ่นมาก่อน
<laughs> ครับ
จากบ่นนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วไม่รู้ตัวก็บ่นมากขึ้นบ่นมากขึ้น แล้วมันก็มีเรื่องน่าบ่นด้วยไอ้คู่ไอ้คู่ครองของเราเนี่ยน่าบ่นที่สุดเลย
ครับ
อันนี้ ถ้าเราเห็นว่ามันน่าบ่นแล้วเราก็บ่นไปนะเราจะกลายเป็นผู้ชำนาญในการบ่น <laughs> โดยไม่รู้ตัว
ครับ
<laughs> นึกออกไหม
นึกออกครับ
หรือว่าคนขี้โกรธ มันต้องมีเหตุของมันใช่ไหมคือโกรธบ่อย โกรธบ่อยแล้วไม่รู้ตัว แต่คนขี้โกรธโกรธบ่อยถ้ารู้บ่อยมันได้ได้รู้คนขี้บ่นมันคิดจะบ่นบ่อย มันจะหลุดปากไปแล้วรู้ตัวได้รู้นึกฝึกรู้ นะ
อืม
เราไม่ได้ประณามว่าตอนเนี้ย คนถามหรือใครเป็นเป็นคนผิดอะไรนะ หมายถึงว่าไม่ใช่หมายความว่าเป็นคนขี้บ่นแล้วกลายเป็นคนเลว แต่บ่นมันมาจากที่จิตใจที่มันมีโทสะ
ครับ
พอมีโทสะแล้วถ้าเรารู้ทันโทสะใช้ได้เรามีตัวรู้เกิดขึ้นมา